สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม AOG หรือว่า Arena of Glory นั่นเองครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวเกมกำลังจะมาเปิดบนสโตร์ไทยเราแล้วนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับภาษาไทยด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะ อันนี้จะเป็นของสโตร์ต่างประเทศนะครับ ก็คือผมเอาของเซิร์ฟนี้เนี่ยมาให้เราลองก่อนนะครับ ใครที่อยากจะลองเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ลองเล่นก่อนได้เปรียบนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเซิร์ฟของประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งในแถบทวีปเอเชียเรานะครับ ซึ่งก็มันจะไม่มี ping ใดๆเลยนะครับเรียกว่าโอเคมากๆนะฮะในส่วนวิธีการสมัครก็มันจะขึ้นในส่วนของหน้าตัวสมัครที่ให้เราใส่รหัสประเทศนะครับ เราก็เลื่อนหานะครับให้มันเป็นบวก66 แล้วก็ใส่ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะส่งรหัสเข้ามานะครับ แล้วก็เราก็เอาไปลงรหัสในส่วนของตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สมัครได้แล้วนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ กด start เข้าไปเลยนะครับ ผมก็ลองเล่นไปนิดหน่อยนะครับผมจริงๆเนี่ยตัวเกมนี้มันมีของเซิร์ฟจีนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก่อนที่ตัวภาษาอังกฤษนี่จะมาผมก็เคยเล่นของเซิร์ฟจีนไปแล้ว เมื่อสักพักใหญ่แล้วล่ะนะครับผมอ่ะโอเค กด login มานะครับ login ก็จะมีของแจกนะครับ ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากแล้วนะครับ ก็แบบลองเล่นไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ลืมไปแล้วด้วยตอนเล่นในส่วนของเซิร์ฟจีนนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ จะมีอีกหลากหลายเมนูนะ ผมอาจจะแนะนำไม่หมดนะครับ อันนี้มาแนะนำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ มาดูรูปแบบตัว gameplay คร่าวๆกันว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยกดเข้ามาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีแบบ battle แบบ 5-5 เนาะเนี่ยครับ กดเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะกด start เข้าไปร่วมต่อสู้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีคนพาเราไปต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นคนต่างประเทศนั่นแหละนะครับผมกดเข้ามาตรงนี้ครับ มันก็จะมีระบบเนาะนี่ฮะระบบที่เปิดนะครับ จะมีฮีโร่มีระบบ rune นะครับ เกมนี้มีระบบ rune ด้วยนะครับผมแล้วก็ระบบอื่นๆนะครับกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ก่อนนะครับ มากดเข้ามาครับนี่ฮะฮีโร่ของตัวเกมที่มีนะ ตอนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมเกมนี้สามารถปักวอร์ดได้ด้วยนะ <laughs> ก็เป็นคู่แข่งของ LOL ทีเดียวนะครับผมรวมถึง ROV ด้วยนะฮะก็อันนี้ นานาจิตตังนะ ใครชอบอะไรแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เอามาแนะนำกันเฉยๆผมจะไม่เปรียบเทียบนะ ว่าเกมไหนมันดียังไงนะครับ แล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งตัวเกมนี้มันมีตัวที่แบบ วิ่งไปส่งของด้วยนะครับเนี่ยไอ้พวกนี้แหละนะครับที่เป็นตัวที่จะวิ่งไปส่งของเรานะครับผม ตัวแรกตัวนี้เราจะได้นะครับ Foxy ตัวนี้เนี่ยนะครับผมซึ่งก็เป็นตัวที่แบบตัวฟรีๆอยู่แล้วที่มันจะให้มานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยฮีโร่นะครับผมนี่เห็นไหม นะครับมี skin มีอะไรอย่างนี้ให้เราได้ลองด้วยนะนี่ครับ skin เห็นไหมฮะ skin ก็ถือว่าสวยงามนะครับผม ฮีโร่ตัวอื่นๆนะครับ ก็ดูได้ ประมาณนี้ครับผม นี่ บางตัวก็เหมือนจะยังเป็นภาพอยู่นะ ไม่มีแบบเป็นสามมิติเนี่ยวะ บางตัวก็มาสามมิติอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ครับลอง skin นี่ครับ
Let me show you a magic trick.
ผม ประมาณนี้ผมคงให้ดูไม่หมดนะครับเอาล่ะมาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับเข้าไปต่อสู้กันเลยนะครับผมโหมดอื่นๆก็จะเป็นโหมดร้านค้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีแบบว่าให้เราไป training อะไรเงี้ยนะครับเนี่ยมีประมาณนี้นะครับอ่ะมาเลยครับกด Battle เลยดีกว่าครับผมจัดไปกด Start เลยฮะ นี่ รอบนี้น่าจะได้ไปเจอคนจริงๆแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะนี่มาแล้วนะครับกดไปเลย Enter ก่อนหน้านี้ผมเล่นกับบอทไปนะครับก็ชิวๆนะฮะเล่นกับบอทนะครับแต่รอบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเจอคนจริงๆเลยหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมเอาตัวนี้นะครับ ผมหัดเล่น
How much is a life worth?
ตัวนี้ไว้นะฮะ ตัวแรกที่เกมมันแบบ
The more the better.
ให้เราฝึกเลยนะครับตรงนี้เลยนะฮะแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรไปเนี่ยตรงนี้ครับผม ก็เหมือนเกม MOBA อื่นๆนั่นแหละนะครับคล้ายๆกันรวมถึงตัวนี้ครับตัวส่งของเนาะนะครับถ้าเรามีตัวอื่นแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับโอเคมาทีนี้เราก็รอนะครับผมรอ กด select ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมี skin อยู่นะครับของตัวนี้แต่ว่าผมไม่มีไงนะครับอ่ะก็เดี๋ยวตัดไปที่ตอนเข้าไปข้างในตัวเกมเลยละกันครับตอนเล่นเลยเนาะ เอาละครับมาแล้วเรียบร้อยครับผมนี่บรรยากาศจะเป็น
Welcome to Arena of How much is a life worth?
ประมาณนี้ครับ โอเคแล้วก็ทำการแบบ
The more, the better.
จัดไปครับ up skill กันเลยฮะตัวเกมเนี่ยมันจะมี skill เหมือนจะมี4 skill นะผมไม่แน่ใจว่าตัวฮีโร่อื่นๆเนี่ยมันจะมี4 skill หรือเปล่านะครับเนี่ยอันนี้เหมือนจะเป็น skill ติดตัวนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวอื่นผมยังไม่ได้ลองนะครับผมก็ up ไว้เรียบร้อยแล้วก็มีของตรงนี้ครับให้เราแบบกดซื้อได้เลยนะครับ พอเราซื้อเสร็จ
How much is a life worth?
ปุ๊บนะฮะมันจะ มีตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะตัวนี้มันจะแบบว่าเนี่ยเดินไปแล้วเห็นไหม
The more the better.
เดินมาส่งของเราอะนะครับเราแต่ยังไม่ได้ของทันทีนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้สามารถปักบอร์ดได้ด้วยนะครับนี่ ฮะ ก็ปักไป
The only truth in this world
นี่ครับผม ปักเลย
is gold.
นี่แบบนี้ครับผมประมาณนั้นอุ๊ยอุ๊ยคนจริงป่ะ นี่แน่อุ๊ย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 ไม่กลัวเลยเลยด่ะ
I got you.
มาดิครับเพื่อนโอ้ยผมว่าน่าจะยังเจอบอทอยู่แน่เลยว่ะ เนี่ยน่าจะยังเจอบอทอยู่ครับอันนี้ชัวร์นะฮะดูแล้วอุ๊ยอุ๊ย ก็บอทก็จะตายเอาเหมือนกันนะ เฮ้ยวิ่งตามไม่ทันครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาว่ากัน โอเคมาจัดไปครับผมอัพส skill ไปก็จะมีพวกคลิปพวกอะไรเงี้ยเนาะเหมือนเกม MOBA อื่นๆทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ map อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวขอแบบจัดการก่อนนะครับนี่ไอตัวมาส่งของมาส่งแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วมันก็จะ warp กลับไป ประมาณนี้ครับผมมาดิครับเพื่อนมาดิครับเพื่อนนี่ แน่อุ้ยมันมี
You can't run away.
คนมาช่วยแล้วเดี๋ยวผมหนีก่อนดีกว่าครับผม ใจเย็นเพื่อน นี่แน่นี่แน่ยังไงยังไง ยังไงอุ้ยแต่มันแรงใช้ได้เลยว่ะ โอเคขอกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนไม่ไหวไม่ไหวบรรยากาศตัวเกมก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของ แบบภาพอะไรเงี้ยกราฟิกก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับแล้วก็ ping นี่อย่างที่บอกเลยว่าเกมนี้ เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยไม่ ping เลยนะครับเล่นแบบชิวๆไปนะฮะเอ้ย ไอ้ตัวนี้ไม่สนอะไรเลยเหรอไม่สนอะไรเลยเหรอเพื่อน
From my
เพื่อนสนหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย อุ้ยมันหิวว่ะมันหิวไม่สนหนียังไงหนีไม่ได้หรอกนี่แน่มาคิวได้แล้วคิวได้แล้วเพื่อนเอายังไงยังไงยังไง ยังไงผมมีของอยู่ผมมียามาดิครับมาดิครับ นี่แน่เรียบร้อยสวยงามครับผมโอ้โหแจ่มมากฮะเก่งกับบอทครับผม <laughs> โอเคแจ๋ว เนี่ยสังเกตดู ping นะครับ ping ก็ประมาณ70อะไรเงี้ยนะฮะถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยว warp กลับบ้านก่อน บรรยากาศแผนที่ตรงที่อื่นๆนะครับนี่ฮะก็กดดูได้เนาะนะครับว่ามันอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็พาทัวร์อีกทีอุ้ยมาถึงนี่เลยเหรอเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน โอ้เพื่อนเพื่อนเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้ อย่างสุดมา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 เป้ามาเป้ามาเป้า แหม โอ้เข้ามาถึงป้อมเลยว่ะ ตกลงมันบอทหรือว่ามันคนจริงๆแล้ววะเนี่ย ตัวนี้นี่คือเป็นตัวแบบว่าตัว late ทีมเลยนะตัวนี้ที่ผมเล่นนะครับ มาป้อมต้องพังอุ๊ยอุ๊ยผมจะตาย ลืมดูเลือดตัวเอง ไม่ โอ้โหจบแล้ว นะตอนนี้เนี่ยผมจะเล่นอยู่บนโปรแกรมจำลองนะครับก็อาจจะแบบเล่นไม่ค่อยถนัดมากเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆเล่นบนมือถือจะถนัดมากกว่านะสำหรับเกมนี้นะครับ เนี่ยผมตายเป็นคนแรกเลยนะฮะตายเพราะป้อมนะครับผม โอ้ ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนนี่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  โดนแน่โดนแน่ โดนแน่โอ้โหช่วยเหรอช่วยก็ไม่ทันแล้วเพื่อนช่วยก็ไม่ทัน นี่แน่โอเค โอ้ยังมายืนนิ่งยืนนิ่งอย่างนี้นี่บอทชัดๆแล้วล่ะนะครับผม นี่แน่ชิวๆไปชิวไปนี่แน่เรียบร้อยเจออันติไปดิอ๋อโอเคครับเก่งกับบอทครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวพาเดินทัวร์หน่อยนะครับก็ ในส่วนของตรงป่าอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีคลิปอะไรพวกนี้เนาะนะครับให้เรามาทำการแบบว่าเนี่ย ตีนะครับผม ประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับเกม MOBA อื่นๆทั่วๆไปนั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวสำรวจดูพื้นที่หน่อยนิดนึงนะครับนี่ฮะ ประมาณนี้ครับเอาไปเจ้าตัวนี้มา มา มามามายังไงเพื่อนยังไงเพื่อนยังไงยังไงยังไง โอ้โหไม่ตายว่ะไม่เป็นไรตอนนี้ผมยังยิงไม่แรงมากอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาทำไมล่ะเพื่อน ผมไม่กลัวเลยทั้งนั้นไม่กลัวไม่กลัวอุ๊ย หลบอยู่ในป่าอันนี้คนชัวร์เลยคนแบบโง่ๆนะ เออ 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 เรียบร้อย โอ้โห สวยสวย เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้ว เริ่มตีแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะว่าตัวนี้ตัว late นะ late ทีมเลยทีเดียวนะครับ ที่ผมเลือกมาเนี่ย อู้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 ใจเย็นดิเพื่อน ตีป้อมก่อนเลย โอเค สวยงาม จัดไป ไม่เอาป้อม เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน นี่แน่ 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 จัดไป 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 ไม่น่ารอดหรอก ไม่น่ารอดหรอก เออ นี่แน่ ulti ยังไม่ได้กดเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค โอ้ย เวลาแบบเหมือนแบบเราคิวได้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันมีของมาให้เราเก็บด้วยนะ เออ ผมไม่แน่ใจว่าใช่เปล่า โอเค มา ตีป้อมครับผม ตีป้อม นี่แน่ เรียบร้อย มาซื้ออันนี้ครับผม เพิ่ม attack หน่อย อ้าว ชนะแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย ยังไม่ทันไรเลย <laughs> เหมือนจะยอมแพ้หรือเปล่านะครับ น่าจะยอมแพ้นะ ก็ คิดว่าบอทมากกว่าคนนะครับ เมื่อกี้นี้ที่เจอนะ ก็บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ครับ เรียบร้อยเห็นไหม เออ ยังพาทัวร์ไม่ค่อยแบบเยอะเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ลองแบบโหลดมาเล่นกันดูนะฮะว่าบรรยากาศตัวเกมมันเป็นแบบไหน ตัวผมได้ MVP ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมประมาณนี้ครับ คิว 7 ตาย 1 นะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถกดแบบเนี่ยถูกใจอะไรอย่างนี้ได้นะครับเนี่ยกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้น โอเคนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ลงแรงได้ยังเฮ้ยลงแรงได้แล้วนี่หว่า แต่ว่า เหมือนแบบจะต้องมีตัวละครนี่ไง ต้องมีฮีโร่เยอะกว่านี้นะครับ ถึงจะมาเล่นแบบเป็นลงแรงอะไรแบบนี้ได้นะครับ โอเค นี่ฮะเรียบร้อยนะ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยก็จะมีอะไรแจกด้วยนะครับ มีของแจกมีอะไรอย่างนี้นะครับนี่กดรับของรางวัลไปนะครับผมนี่ฮะ มันก็จะมีของแจกอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบเข้ามาเล่นใหม่หรืออะไรยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ อื่นๆนะครับ ก็จะมี record ว่าเราเล่นเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะครับ นะก็ลองเข้ามาดูกันนะครับผมส่วน setting นะครับก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าแบบผมปรับไปสูงสุดแล้วนะ ไม่เห็นแบบมันมีแบบให้ปรับแบบอย่างอื่นต่อแล้วนะครับ มีแค่นี้นะฮะไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดมันมาแบบ store ไทยแบบจริงๆ แล้วมีภาษาไทยจริงๆ แล้วอาจจะแบบ มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะครับ อันนี้รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็กดเข้ามาดูครับ ก็จะเป็นของที่เรา จะได้รับนะครับ ผมนี่ฮะกดรับของเข้าไปนะครับ คล้ายๆกับเกม MOBA อื่นนะครับ ที่เวลาเล่นแล้วแบบเนี่ยก็จะมีของมาแจกแบบนี้นะครับ เป็นรายวันอะไรอย่างนี้ไปนะครับผมประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยมีของมาแจกนะครับ โอ้ตอนนี้รับอีกเยอะเลยเนี่ย นะครับเนี่ยกดรับไปนะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวฮีโร่อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับนี่ฮะเข้ามาแล้วก็โอเค อันนี้ปลดล็อกเนาะในส่วนของตัวฮีโร่นะครับนี่ฮะกดเข้ามาดูเลยนะครับนี่ นี่เลยเห็นไหมฮะโอ้อันนี้ตัว limited เหรอ
And of course,
โอ้
what a and of course, and of course.
แต่ว่ามัน ไม่มีแบบเป็นรูปแบบ3 มิติเนาะ
My identity.
นะครับ
I'm a new
บางตัวก็เนี่ยจะเป็น3มิติแบบนี้โอ้นี่ขี่เสือว่ะ อย่างเท่โอ้โหแล้วอันนี้ล่ะ จากเสือกลายเป็นแบบ กลายเป็นแมวนะครับ แต่แมวยักษ์อะประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ เอาให้ดูนะครับ นี่ ตัวฮีโร่ต่างๆนะครับ นี่ นะครับผมก็ยังไงสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็โหลดได้เลยนะ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่า store ไทยยังไม่มา อันนี้จะเป็นของ store ต่างประเทศนะครับ แต่ว่าอดใจรอนิดมาแน่ๆสำหรับ store ไทยนะครับผม ก็บรรยากาศคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวเกมนี้นะครับ AOG นะจ๊ะ อดใจรออีกไม่นานมาแน่ store ไทยพร้อมกับภาษาไทยนะครับ ยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะเอ้ยเดี๋ยวพาดูระบบ rune สักหน่อยแล้วกันนี่ครับระบบ rune นี่มันก็จะมีให้เรามาอัพแบบนี้นะครับ เราเลือกแบบเป็นสายได้นะเนี่ยฮะมีแบบดินน้ำลมไฟอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องลองมาแบบมาอัพกันดูนะครับ แล้วก็มีเปิดอันนี้ฟรีด้วยนะฮะเปิดหา rune แล้วมั้งนะครับผมเนี่ยเปิดฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ชึบนี่ไงได้มาแล้ว นี่เลย อันนี้เพิ่มแบบเป็นเวทนะครับผม ประมาณนี้ครับเนี่ยได้มาแล้วก็เอาใส่ นะครับนี่จัดไปเลยนะมันก็จะมีให้เราใส่แบบนี้นะครับ ก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลอะเนาะนะครับผมอ่ะโอเค ตามนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละสวัสดีทุกคนจ้า